ครับสวัสดีครับ ทุกคนครับ ครูตาวครับฟิสิกส์ออนไลน์นะฮะวันนี้เราจะมา สอนนะนะออนไลน์กัน ในหัวข้อของเกี่ยวกับเรื่องการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic หรือเคลื่อนการเคลื่อนที่แบบ Harmonic อย่างง่ายนะ การเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic ครับคืออะไรฮะก็คือเป็นการเคลื่อนที่ของวัตถุแบบกลับไปกลับมาครับ โดยที่ผ่านจุดสมดุลเดิมและมีคาบและแอมพลิจูดที่คงที่ครับจุดตายอยู่ตรงนี้นะฮะ หมายความว่าไงคือเหมือนกับนักเรียนกลับบ้านไปโรงเรียนโรงเรียนกลับบ้านกลับบ้านโรงเรียนอย่างนี้ Simple Harmonic ไหมคำตอบคือไม่ใช่ มันต้องเป็นการเคลื่อนที่แบบกลับไปกลับมาเหมือนเดิมจริงแต่ทำไมฮะคาบและแอมพลิจูดนะจุดตายนี้ต้องคงที่นะฮะ เรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะฮะตัวอย่างเช่นอะไรก็คือพวกที่เป็นการวัตถุที่เคลื่อนที่แบบสั่นนะฮะ ลูกตุ้มนาฬิกาหรือไม่ก็มวลติดสปริงแล้วก็ยืดขึ้นยืดลงเดี๋ยวจะมีวิดีโอตัดให้นะเข้ามาตรงนี้ ในหัวข้อของปริมาณที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายนะฮะ ก็อันนี้ก็คือ แอมพลิจูดกันเลย แอมพลิจูดคืออะไรครับมองภาพไม่ออกนะถ้าพูดก็คือเป็นการกระจัดนะครับของการเคลื่อนที่ที่ยาวที่สุดนะเมื่อวัดจาก ตำแหน่งวัตถุถึงแนวสมดุลเดิมครับไม่เข้าใจฮะยอมรับครับอ่ะไม่เป็นไรครับดูตัวอย่างนี้นะตัดภาพมาเลยฮะนี่ฮะ ให้คุณลองจ้องลูกตุ้มนี้นะฮะ อ่าจ้องไว้ฮะ อ่าครับ แล้วตอบผมว่าเมื่อวานคุณไปที่ไหนมา ไม่ใช่นะฮะโอ้อย่างนี้ ลูกตุ้มนี้ครับนะฮะ เดิมที่อยู่นิ่งเนี่ยตรงนี้คือตำแหน่งสมดุลครับแต่เมื่อเรา แกว่งมันขึ้นมาเนี่ย ระยะที่มันถูกแกว่งออกมานี่ฮะจากแนวเดิมเนี่ย ระยะในแนวราบเนี่ยเนี่ยระยะเนี่ยที่ถูกแกว่งมาครับฟึบเนี่ย นั่นก็คือการกระจัดนั่นเองนะฮะแล้วเวลาแกว่งครับอย่าแกว่งอย่าแกว่งมามากนะฮะ ถ้าแกว่งมามากเนี่ยมันจะนะฮะโดนจอนะฮะไม่ใช่ครับ มันจะไม่เป็นการที่แบบ simple harmonic มันจะเป็นวงกลมใช่ไหม มันเป็นอย่างนี้ครับฟุบฟุบเคยดูหนังเจมส์บอนด์ไหมฮะทุกท่าน ฟุบฟอกฟอกฟอกไปฉันอยากให้นายบอกความลับมาอื้อเข้าไปเงี้ยฮะ เออโอเคนะ ดังนั้นครับเป็นไง นี่ฮะ อันนี้คือแนวสมดุลเดิมถ้าแกว่งออกมาจากแนวสมดุลเดิม ระยะห่างตรงนี้คือการกระจัดนั่นเองนะฮะฟึบ ไปนะ ตึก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 แต่ผมถามนิดนึงถ้าเกิดผมแกว่งเข้ามาสุดเนี่ย ปล่อยมันเคลื่อนที่เนี่ยมันมีโอกาสกลับมาเลยจากจุดที่ผมปล่อยไหม อ่านั่นแหละก็ลองคิดดูนะฮะก็ผีหลอกเลยครับนะ เออเราเราดึงออกมาสามเซนปุ๊บแกว่งไปมันกลับมาห้าเซนงี้เออเป็นไปไม่ได้นะฮะเออครับต่อไปครับเรื่องคาบบ้าง คาบก็ คือ นึกถึงคาบเรียนก็คือเป็นช่วงเวลานะฮะ คาบของวัตถุแบบนี้ครับก็คือ simple harmonic ก็คือเป็นคาบนะฮะ ที่วัตถุเคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบยังไงอีกแล้วฮะก็คือ จากที่มันเคลื่อนที่กลับมาสู่จุดเดิมนั่นคือหนึ่งรอบนะฮะ นี่ อย่างลูกตุ้มนี่ฮะ ปึ๊บเราแกว่งครับนี่นับหนึ่งปึ๊บ ไปวืบกลับมาปุ๊บเนี่ยก็คือหนึ่งรอบกินเวลาเท่าไหร่ก็นับไปจับเวลาไปนะฮะนี่คือขั้นนับหนึ่งรอบก็คือ เวลากินกี่วินาทีก็หนึ่งคาบนะฮะไป มันมี step เงี้ยครับหนึ่ง สองสามสี่ครับสี่ step นะฮะกลับมาที่เดิม ฟึบเนี่ยเราจับเวลาเท่าไหร่ นี่ก็คือคาบนะฮะซึ่งเวลาวัดคาบเออที่เราอาจจะไม่มั่นใจแล้วก็ลองวัด เออเวลาสักสิบ สิบรอบก็ได้ที่วัตถุครบนะเราลองลองมาเฉลี่ยดูเป็นคาบนะก็เราแกว่งไป หนึ่งสองสามเนี่ยประมาณนี้ฮะนะฮะแต่ต้องนิ่งๆเลยฮะ นิ่งๆนะแล้วก็นับคาบไปคาบก็เป็นเวลาใช่ไหมเป็นเวลาหน่วยก็เป็นวินาทีครับนะฮะ เวลาหน่วยเป็นวินาทีครับต่อมาอีกตัวแปรนึงครับนะครับเป็นส่วนกลับของคาบนี่เองก็คือความถี่ ความถี่ก็คือจำนวนรอบนะฮะที่วัตถุเคลื่อนที่ได้ในหนึ่งหน่วยเวลานั่นเอง ซึ่งหาได้จากครับอ่า ก็เอาจำนวนรอบส่วนด้วยเวลาครับง่ายๆนะฮะ รอบส่วนด้วยเวลา ถ้าถามว่าหน่วยคืออะไรมันก็ต้องเป็นรอบต่อวินาทีนั่นเองนะซึ่งรอบต่อวินาทีครับจะมีนะฮะ เอ่อ จะสามารถครับนะฮะ ใช้ หน่วยอีกหน่วยหนึ่งได้คือหน่วยเฮิร์ตครับนะฮะ เอช แซด นะฮะ ซึ่งมันเท่ากันนะแต่ใช่ไหมฮะ นักเรียนอาจจะโดนหลอกครับบางทีโดนหลอกมาเป็นรอบโดนรอบ รอบต่อนาทีนะฮะ รอบต่อนาทีตรงนี้เท่ากับเฮิร์ตไหมนะฮะลองคิดดูสิ เท่าไหมฮะ ไม่เท่านะครับไม่เท่ากับเฮิร์ตครับวิธีการทำไงฮะให้เท่ากันก็ไหมครับใส่คำว่าวิเข้าไปเข้าไปข้างหน้านิดนึงก็กลายเป็นรอบต่อวินาทีแล้วก็เท่ากับเฮิร์ตเลย ต่อไปนะครับ นี่จุดที่น่าสนใจก็มี ถ้าเป็น simple harmonic ก็มีจุดที่น่าสนใจประมาณสองจุดหลักๆครับก็คือจุดสมดุลเดิม จุดสมดุลเดิมนะฮะแล้วก็จุดที่ มันยืดสุดหรือไม่ก็หดสุดหรือไม่ก็ถ้าเป็นเอ่อ เอ่อลูกตุ้มก็คือแกว่งสุด ซ้ายสุดไม่ก็ขวาสุดอะไรเงี้ย ถ้าเป็นสปริงก็คือยืดสุดแล้วก็หดสุดนะครับ จุดตรงนี้ครับเดี๋ยวจะมาเน้นกันอีกครั้งหนึ่งว่าว่า มันมีตัวแปรไหนที่เกิดขึ้นที่ มีการเพิ่มลดนะตามการเคลื่อนที่นะเพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดนะครับ ใน มามองในมุมมองของมวล ติดสปริงนะฮะ ถ้าดูจากรูปแล้วก็เอาสปริงนะฮะ ยึดติดไว้กับมวลนะฮะ นะตรงนี้จริงๆต้องมีพื้นหน่อย มีพื้นรองรับนิดนึงไม่งั้นห้อย ตกด้วยแรงโน้มถ่วง แล้วก็จับดึงให้มันยืดจากสมดุลเดิมเนี่ยเดิมสมดุลเดิมอยู่ตรงนี้นะเนี่ย ดึงให้มันยืดออกมา พอยืดไปฮะ สปริงมันก็ยืดหดกลับไปครับนะ ก็กลับไปกลับมากลับไปกลับมาอย่างนี้ฮะ ถ้าไม่มีแรงเสียดทานในการมีการสูญเสียพลังงานใดทั้งสิ้นก็สั่นไปเรื่อยๆนะฮะ อ่า คือสิ่งที่ควรทราบเพิ่มเติมนะฮะ ก่อนที่จะลงรายละเอียด ก็คือ ถ้าวัตถุครับ เคลื่อนที่นะเข้าหาจุดสมดุลเดิมเมื่อไหร่ กรณีคือถ้าเรายืดไปแล้ว แล้ววัตถุครับมันวิ่งกลับเข้าสมดุลเดิม ตอนที่วิ่งกลับเข้ามาผ่านจุดสมดุลเดิมเนี่ยฮะมันไม่หยุดชะงักนะฮะ แต่ตอนที่เข้าจุดจุดสมดุลเดิมเนี่ย ความเร็วของวัตถุครับจะมีค่าสูงสุด ก็คือเหมือนเราแกว่งชิงช้านะครับ อ่าเอาเอาเด็กตั้งในชิงช้าไว้แล้วแกว่ง จังหวะที่ ชิงช้ามันเคลื่อนที่ผ่านจุดสมดุลเดิมหรือผ่านจุดต่ำสุดเนี่ย ชิงช้าความเร็วจะสูงมากจะเชี่ยวครับแล้วก็ขึ้นไปก็ค่อยช้าลงกลับมาเหมือนนี้ลูกตุ้มอีกแล้วนะ กลับมาอีกแล้ว รอบนี้ไม่มีเจมบอลนะฮะ ขึ้นไปพอกลับมาปุ๊บนะจังหวะที่เหวี่ยงเข้ามาสมดุลเดิมเนี่ยความเร็วจะสูง แล้วขึ้นไปก็หยุดแล้วกลับมาสูงหยุดสูงหยุดอะไรเงี้ยฮะกลับไปกลับมาฮะ และเมื่อความเร็วสูงสุดตรงนี้ครับนะฮะสูตรเราจะคำนวณหาจากตรงนี้เลยนะฮะ ก็คือ V max ครับเท่ากับโอเมก้า A นะฮะ โดยที่ครับนะฮะหน่วยเป็นอะไรเหรอหน่วยก็เป็น เมตรต่อวินาทีนะครับ ความเร็วนะฮะ A คือ A คืออะไรก็เหมือนเดิมครับ A คือ amplitude นะหน่วยเป็นเมตรนะครับ <coughs> โอเมก้าคืออะไรคืออัตราเร็วเชิงมุมนะฮะ เนี่ยซึ่งเขียนบรรยายอยู่ข้างล่างแล้วนะฮะนี่อยู่ด้านล่างดูนะนี่ครับวงไว้แล้วฮะฟึบ อืม ซึ่งโอเมก้าตรงนี้หาได้จากอะไรได้บ้างถ้าทบทวนความรู้จากเรื่องเอ่อการเคลื่อนที่แบบวงกลมนะฮะ ก็ หรือแบบหมุนเนี่ยนะก็เป็นสองพาย F ก็ได้นะฮะหรือไม่ก็หาได้จากอะไรฮะ สองพาย ส่วนด้วยคาบนะฮะ นี่นี่คือโอเมก้าครับ อืม อ่านะฮะ ต่อไปครับ อีกหนึ่งตัวแปรครับ คือถ้าวัตถุครับเคลื่อนที่ไปถึงจุดที่ปลายสุดก็คือก็คือแบบจุดที่มันยืดสุดหรือหดสุดเนี่ย เนี่ย ตัวนี้คือยืดสุดอันนี้คือหดสุด ให้สังเกตอย่างหนึ่งว่ามันจะมี ค่าหรือปริมาณปริมาณหนึ่งที่สูงสุดนะก็คือ A ครับคือความเร่งนะนั่นเอง ความเร่งจะมีค่าสูงสุดความเร่งก็หน่วยเป็นนะ สำเนียงออกใต้บ้างอย่าถือสากันนะฮะ ใครพูดชัดก็ช่วยอัดคลิปให้ผมดูหน่อยนะครับ เอ่อ ความเร่งนะฮะก็เป็นโอเมก้าหน่วยครับเป็นเมตรนะเมตรต่อวินาทียกกำลังสองนั่นเองนะครับ ก็สูตรก็คือโอเมก้ากำลังสอง A นะฮะก็ตามในกรอบนี้เลยฮะผมวงกลมมาให้แล้วนี่ยกเลิกกลับไปนะครับเออ แต่สังเกตอีกอย่างหนึ่งคือว่า พอถึงจุดที่มันยืดสุดหรือหดสุดเนี่ยเออ A มัน maximum ใช่ไหม แต่ V ครับนะ จะเป็นศูนย์นะฮะต้องท่านต้องทราบเองฮะ ต้องทราบเองนะ V ต้องเป็นศูนย์ อืม ในทางในทางเดียวกันไปก็ถ้าจุดสมดุลไป ถ้า V max A ครับไป ศูนย์ นะฮะ มีค่าเป็นศูนย์ อันนี้ก็เมตรต่อวินาที อันนี้เมตรต่อวินาที กำลังสอง อันนี้เมตรต่อวินาทีครับ นะฮะ ปึ๊บนี่ว่าไป ดูสูตรกันเองนะฮะจำกันให้ได้ไปแล้วฮะ ไปแล้วฮะนี่ครับ เปิดหน้าสองนะนักเรียนนะมี แบบฝึกหัด สองข้อ ก็ลองทำดูครับนะหยุดคลิปไปก็ได้ ตอนนี้คิดว่าเสร็จแล้วนะฮะ โจทย์ว่าไงบ้างบอกความเร็วสูงสุดนะฮะวัตถุที่แกว่ง แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายด้วยคาบของการแกว่ง ศูนย์จุดสอง วินาทีแอมพลิจูดเท่ากับ สองเซนติเมตรจะมีค่าเท่ากับเท่าใด โจทย์เปิดมาก่อนเลยครับนะฟืดปึ้งอะไรความเร็วสูงสุดนะ เรา mark นิดนึงโจทย์ถามหา V max อืม ให้อะไรมาบ้างครับนี่คาบของการแกว่ง ศูนย์จุดสอง วินาที แอมพลิจูดเท่าไหร่สองเซนติเมตรเขียนเอาไว้ก่อน ฟืบปึ้งนะฮะ สูตรจำได้ไหมฮะจำไม่ได้ย้อนกลับไปดู V max ครับว่าไงบ้าง V max เท่ากับอะไรเอ่ย โอเมก้า A ซึ่งดูแล้วครับนะสิ่งที่ให้มาด้านข้างของเราก็คือ แอมพลิจูดแต่สิ่งที่เรายังขาดคือโอเมก้า ทำยังไงนะ จากข้างต้นครูบอกไปแล้วครับโอเมก้าเราอาจจะหาได้จากอะไรครับ สองพายส่วนด้วย t นะ คูณด้วย เอ่อแอมพลิจูดก็คือสองเซนติเมตรแต่หน่วยครับครูบอกไปแล้วครับนะ หน่วยต้องไหมฮะ ต้องเป็นเมตรนะครับเราก็คูณอะไรเข้าไป สิบยกกำลังลบสองหรือไม่ก็หารร้อยก็ได้ง่ายๆฟึบฟึบไปอ้าวเราทำแทนค่าไปเลยครับนะฮะ อืมคูณสอง นะ ช้าๆนะใครเร็วก็รัดได้เลยครับ เออ ศูนย์จุดสอง วินาทีนะฮะ ลองคิดเลขดูนะครับ เลขคณิตคิดนานจัดไป จึกจึกครับ สิบ เป็นยี่สิบ เดินจุดจึกจักจึกจักครับนี่ฮะ ศูนย์จุดสอง พายหน่วยด้วยหน่วยด้วยเมตรต่อทีไม่พอแล้ววินาทีเออโอเคเสร็จเลยข้อนี้ เรียบร้อย ไม่พอใจเอาเปลี่ยนพายเป็นทศนิยมก็ได้ครับเป็นตัวเลขก็ได้นะฮะ ไปแล้วครับ วัดข้อสองนะฮะ วัตถุหนึ่งเคลื่อนที่แบบ simple harmonic อย่างง่ายครับมีแอมพลิจูดเท่ากับสิบเซนติเมตรมีความถี่เท่ากับสองรอบต่อวินาทีวัตถุนี้จะมีความเร่งสูงสุดกี่เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ชัดเจนทุกอย่างนะเป็นการซ้อมมือครับเปิดด้วยคำถามกันเลยครับอะไรนะฮะความเร่งสูงสุดครับนะฮะ A max นั่นเองโจทย์ให้อะไรมาแอมพลิจูด สิบ เซนติเมตรความถี่สองเอ้ยทำไม ความถี่ สองรอบต่อวินาทีครับอันนี้ดูหน่วยแล้วครับเปลี่ยนเป็นเฮิร์ตได้เลยชึบนะฮะ จำสูตรได้ไหมจำไม่ได้ย้อนกลับไปดูนะฮะ A max ครับเท่ากับเท่าไหร่โอเมก้า กำลังสอง แอมพลิจูดนะฮะเอ จัดมา ดูแล้วที่รู้ตัวเดียวคือแอมพลิจูดตอนนี้ครับแต่ที่ยังไม่รู้คือโอเมก้าครับเราทำข้างในได้ไหมเอาได้สินะ ก็คงต้องเป็นโอเมก้าเท่ากับสองพาย f กำลังสองคูณด้วย a เข้าไปนะแทนค่าเลยดีกว่าครับนะฮะอย่ารอเลย ปึ๊บเข้าไปนะฮะแล้วไงต่อ สอง ยกกำลังสองแอมพลิจูดเท่าไหร่สิบเซนสิบเซนอย่าลืมเปลี่ยนเป็นเมตรให้ด้วยครับคูณสิบยกกำลังลบสองเพื่อเปลี่ยนหน่วยจากเซนติเมตรเป็นเมตรนะฮะ ข้างในจัดการกันก่อนเลยสี่ครับสอง สองคูณกันเป็นสี่ ติดด้วยกันก็ได้ ทั้งหมดยกกำลังสอง ข้างนอกครับสิบยกกำลังเท่าไหร่ลบหนึ่งนะฮะจัดการได้แล้วครับพอแล้วมั้งเออเสร็จได้แล้วแหละ สี่สี่ครับสิบหกแล้วกันพายยกกำลังสองใครก็ถ้ารู้ก็เป็นสิบก็ได้แต่ไม่รู้ก็ติดเอาไว้นะฮะอืมปฏิบัติหยาบๆไง คูณสิบกำลังลบหนึ่งครับอ้าวสุดท้ายไปเลย ท้ายเลยครับ เป็น หนึ่งจุดหก พายกำลังสองครับหน่วยเป็นไรเมตรต่อวินาทีกำลังสองครับ